รุจิรดาพาเช็คอิน สวัสดีค่ะ NPU PODCAST รุจิรดาสุขสันต์หรรษากับรายการ รุจิรดาพาเช็คอิน ดำเนินรายการอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะใกล้จะออกพรรษากันแล้ว แต่ละจังหวัดก็จะมีประเพณีช่วงเทศกาลออกพรรษาแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นที่จังหวัดสกลนคร ก็จะมีประเพณีแห่ปราสาทผึ้งที่งดงามอลังการค่ะ ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬก็จะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นั่นคือการเกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ซึ่งจะเกิดขึ้นทุกปีในช่วงออกพรรษาที่บริเวณแม่น้ำโขง และแน่นอนที่สุดค่ะ จังหวัดนครพนมของเราก็มีประเพณีไหลเรือไฟ ซึ่งเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะบรรพบุรุษได้ยึดถือปฏิบัติกันมาช้านานตั้งแต่สมัยโบราณกาล โดยมีความเชื่อในประเพณีว่า เนื่องมาจากการบูชารอยพระพุทธบาท การสักการะท้าวพกาพรหม การบวงสรวงพระธาตุจุฬามณี และการระลึกถึงพระคุณของพระแม่คงคา ในเรื่องของการขอฝน การเอาไฟเผาความทุกข์ และการบูชาพระพุทธเจ้าค่ะ ในคลิปนี้รุจิจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับขั้นตอนกระบวนการเริ่มต้น ที่จะมาประกอบเป็นเรือไฟค่ะนำไปลอยในแม่น้ำโขงได้นั้น มีขั้นตอนการจัดทำโครงสร้างของเรือไฟอย่างไร มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง ที่นำมาประกอบสร้างเป็นเรือไฟ โดยจะขอนำเอาข้อมูลการสร้างเรือไฟของมหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งในปีนี้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อสืบสานประเพณีไหลเรือไฟกับจังหวัดนครพนม และได้รับการสนับสนุนจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม ในการร่วมสร้างเรือไฟโชว์ เพื่อไหลในงานประเพณีไหลเรือไฟประจำปี 2567 นี้ด้วยค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วย ซึ่งในปีนี้จังหวัดนครพนมกำหนดจัดงานประเพณีไหลเรือไฟขึ้นในระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 ตุลาคมค่ะ ก่อนหน้านี้มหาวิทยาลัยนครพนมได้ประกาศและประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้บุคลากรนักศึกษาและผู้ที่สนใจ ส่งผลงานการออกแบบเรือไฟเข้าประกวด จนได้ผู้ชนะเลิศการประกวดออกแบบเรือไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้แก่ผลงานของนายรพีพัฒน์รัตนะ นักศึกษาสาขาวิชาสังคมศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งได้อธิบายความหมายของแบบเรือไฟไว้ว่า สุพรรณหงส์ทรงคุณค่า มหาวิทยาลัยนครพนมเรือไฟ ร้อยรวมดวงใจเทิดไท้ 72 พรรษา องค์ราชัน ประทับเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์โดยมีชื่อมหาวิทยาลัยนครพนมในลำเรือ มีตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ในโอกาสพระราชพิธีมหา มงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความดีงาม และความศรัทธา สัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนา สื่อถึงพระมหากษัตริย์ครองแผ่นดินโดยธรรม มีองค์พระธาตุพนมเป็นประธานสัญลักษณ์ แห่งเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ ความศรัทธาโดยพี่น้องชาวไทยและชาวลาว และทั่วโลก องค์พระธาตุนคร วัดมหาธาตุ พระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันเสาร์ และยังเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอเมืองนครพนมมาอย่างช้านานค่ะ และคณะกรรมการได้พิจารณานำแบบเรือไฟที่ชนะการประกวดมาปรับรูปแบบอีกครั้ง ร่วมกับศิลปินเรือไฟ ทั้งนี้เพื่อให้มีความลงตัวได้ขนาดตามที่กำหนด โดยเรือไฟมีความสูง 12 เมตร มีความยาว 40 เมตร ซึ่งตอนนี้ก็ได้แบบเรือไฟมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะมาอวดโฉมความงดงาม ให้พี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยวทั่วทุกภูมิภาค ได้ชมความงามกันในเร็วๆนี้ อดใจรอชมความงามกันอีกไม่นานค่ะ เมื่อได้แบบเรือไฟมหาวิทยาลัยนครพนมแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ การเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ เรามาดูกันค่ะ ขั้นตอนนี้มีความสำคัญอันดับแรกของการก่อสร้างเรือไฟเลยค่ะ คือการเตรียมไม้ไผ่เพื่อทำบวบหรือโค่นแพ คือการสร้างฐานของเรือไฟนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นฐานรองรับนั่งร้านที่จะก่อสร้างขึ้น เพื่อใช้ยึดลวดลายของเรือไฟ การเตรียมเศษผ้าเพื่อทำไส้ตะเกียงกระป๋อง เตรียมหากระป๋องกาแฟหรือกระป๋องเครื่องดื่มอื่น ที่มีขนาดประมาณ 180 มิลลิลิตร ซึ่งใช้จำนวนมากถึง 15,000 กระป๋องเลยทีเดียวค่ะ ตามขนาดของเรือไฟที่มีความสูง 12 เมตร และความยาว 40 เมตร เพื่อจุดไฟในตะเกียงกระป๋องจึงจะเพียงพอค่ะ ส่วนสถานที่ประกอบการสร้างโครงและออกแบบลวดลายเรือไฟนั้น ใช้สถานที่ของคณะเกษตรและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนครพนม เขตพื้นที่ศรีโคตบูรณ์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ กระบวนการและขั้นตอนในการก่อสร้างเรือไฟนั้น กว่าจะได้นำไปลอยที่แม่น้ำโขง ที่ประดับประดาด้วยดวงไฟหลายพันดวง มีความสว่างไสวสวยงามตระการตา ตามลวดลายของแบบเรือไฟที่ได้สร้างขึ้นนั้น ยังมีขั้นตอนอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ และมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ในทุกขณะ หากผู้สร้างเรือไฟขาดความชำนาญและเชี่ยวชาญดีพอค่ะ ดังนั้น การก่อสร้างเรือไฟจึงต้องมีการทำพิธีขอขมา และบวงสรวงในขั้นเริ่มต้นค่ะ เพื่อเป็นการบอกกล่าวเทพยดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ให้ช่วยปกปักรักษา และคุ้มครองผู้สร้างเรือไฟทุกคน อีกทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมงาน และศิลปินเรือไฟ ให้ทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยความเรียบร้อย และราบรื่นด้วยดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ กระบวนการและขั้นตอนการสร้างเรือไฟ ซึ่งยังมีอีกหลายขั้นตอนกว่าที่จะแล้วเสร็จเป็นเรือไฟลอยในแม่น้ำโขงได้ แต่ด้วยระยะเวลาที่มีจำกัด เพียงไม่ถึงเดือน ด้วยเหตุนี้ ด้วยวิสัยทัศน์ของท่านศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยสุภดิษฐ์ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม มองว่าการสร้างเรือไฟมหาวิทยาลัยนครพนมในปีนี้ อยากเห็นการสร้างเรือไฟที่เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของนักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม โดยการร่วมบริจาคกระป๋องกาแฟคนละกระป๋องหรือมากกว่า และให้เขียนชื่อของตัวเองใส่ในกระป๋องกาแฟ เพื่อนำไปจุดในเรือไฟ จะทำให้ชีวิตสว่างโชติช่วง มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป อีกทั้งเพื่อเป็นการร่วมเรียนรู้ภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่น จากปราชญ์ผู้ที่มีองค์ความรู้ด้านการทำเรือไฟ ตั้งแต่การออกแบบเรือไฟ การทำโครงสร้างเรือไฟ การประกอบเรือไฟ ขั้นตอนการจุดตะเกียงไฟและการลอยเรือไฟ รวมไปถึงการลงพื้นที่เก็บข้อมูลของทีมสื่อสารองค์กรและวิเทศสัมพันธ์ เพื่อจัดทำสารคดีข้อมูล รวบรวมไว้ที่ศูนย์สารสนเทศนครพนมและลุ่มน้ำโขง หรือหอจดหมายเหตุที่สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยนครพนม ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ประวัติ ธรรมเนียม และประเพณีการไหลเรือไฟของนครพนมไม่สูญหายไปไหนค่ะ ในคลิปหน้ารุจิจะมาเล่าถึงรายละเอียดการสร้างเรือไฟในขั้นตอนที่สำคัญอื่นๆ จะมีการเคลื่อนย้ายโครงสร้างของเรือไฟจากสถานที่ประกอบที่คณะเกษตรและเทคโนโลยีไปที่แม่น้ำโขง เพื่อเตรียมประกอบพิธีบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง ก่อนลอยจริงในค่ำคืนวันออกพรรษา คืน 15 ค่ำเดือน 11 หรือวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2567 ค่ะ ไว้ติดตามรับชมและรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนครพนมด้วยค่ะ และขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง NPU PODCAST กับรายการรุจิรดาพาเช็คอินสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ รุจิรดาพาเช็คอิน